อ่าพี่แบงค์พี่เต๋อคะอยากให้พูดถึงความเป็นมาของนี้หน่อยค่ะ
ความเป็นมาของแบรนด์ใช่ไหมครับ
ความเป็นมา ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้เหมือนที่ที่บอกบนเวทีนะครับ จริงๆอ่ะนิยมยีนเกิดจากคนสามคนนะครับ ที่มีความรักในยีนนะครับ มีความหลงใหลในยีนนะครับ แล้วก็อยากผลิตยีนให้เหมาะสมกับสรีระของคนไทยก็เลยร่วมกันก่อเกิดแบรนด์นิยมยีนขึ้นมาครับ
เชิญเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกครับพวกเราก็มีความรักในยีนนะครับ แล้วก็อยากส่งต่อความรักของเรา แล้วก็สไตล์การแต่งตัวของเราที่ที่เราคิดว่าเอ่อผลิตขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับคนไทยส่งต่อกลับไปให้ให้ลูกค้าที่เราที่เราเอ่อที่สนับสนุนเรามาตลอด
แล้วสำหรับแคมเปญนี้ค่ะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างจะแจ้งให้แล้ว
ครับก็แคมเปญนี้จริงๆ เราใช้ใช้ชื่อว่า Big Thanks Big Clearance Sale นะครับหรือจริงๆอ่ะเราใช้ตัวย่อว่า ซี อาร์ เอส นะครับ Clearance Sale จริงๆ มันเปรียบเสมือนว่าเป็นการขอบคุณลูกค้าดีกว่านะครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำทำแบรนด์มาเนี่ยเราก็ออกคอลเลคชันใหม่กันเยอะมีแคมเปญดีๆกันเยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่เคยมีแคมเปญไหนที่จัดได้ยิ่งใหญ่ได้อลังการได้เต็มพื้นที่อะไรขนาดนี้นะครับ มันที่เหมือนที่ผมบอกบนเวทีว่ามันไม่ใช่เป็นแคมเปญที่ดีที่สุดของปีนี้ แต่เป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยเปิดแบรนด์มาเลยดีกว่าครับ
อ่าฮะและ
ก็เราอยากจะขอบคุณลูกค้านะครับ อย่างที่บอกว่าอ่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือลูกค้าสนับสนุนเรามาตลอดก็เลยอยากจะขอบคุณลูกค้าโดยอยากให้ทุกคนอ่าได้ช็อปสินค้าของเราในราคาที่พิเศษสุดๆไม่เคยทำมาก่อนครับถูกที่สุด
พลาดไม่ได้เลยแคมเปญนี้
พลาดไม่ได้ครับ
และกับการที่เลือกน้องก้องกับน้องโทมัสมาสำหรับงานวันนี้ค่ะพี่
ใช่ ก็อ่าน้องสองคนเป็นอ่าดาราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แฟนคลับค่อนข้างเยอะ ก็อยากจะเอาน้องออกมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องใส่ยีนสวยมาก จริงๆนะใส่เอ่อเสื้อรุ่นเดียวกับผมนะแต่ใส่สวยมาก
หล่อใกล้เคียงกันเลยค่ะพี่
นะครับผม อยากจะถอดทิ้งเลยนะ
เออเอาไปค่ะพี่
โอ้ยเหมือนกันเลยครับ
ครับก็นั่นแหละครับก็พอดีอ่าน้องสองคนก็ถือว่าเป็นไอคอนนะครับของดาราวัยรุ่นแล้วก็ใส่ยีนสวยมากรูปร่างดีก็ก็เลยพาน้องขึ้นมาโชว์ให้ให้ทุกคนแฟนคลับแฟนคลับเห็นนะครับว่าใส่ของนิยมยีนแล้วสวยยังไง
ต้องเป็นยังไงใช่ไหมคะ
นะครับใช่
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าพอน้องใส่แล้วเท่แค่ไหนคะ
อย่างที่คุณแบงค์บอกครับไร้ที่ติ
เออ
นะครับ
อ่าพอมากับกล้องเนาะเป็นไงบ้างคะที่พี่ๆเขาแบบว่าเลือกเรามาแล้วก็แบบชื่นชมขนาดนี้
ครับก็ดีใจครับที่แบบพี่ๆเลือกเรามาแล้วก็แบบดีใจที่แบบได้มาร่วมงานกับนิยมยีนอีกรอบหนึ่งครับก็รอบที่แล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วที่สระบุรีครับแต่รอบนี้ได้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีใจมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานกับนิยมยีนอีกรอบหนึ่งครับ
ครับก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร่วมงานกับนิยมยีนเป็นครั้งที่สองครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นแคมเปญที่ใหญ่มากๆสำหรับพี่ๆครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ใส่ยีนแล้วเท่ไปขนาดนี้คือแบบฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆเขาต่อไปอีกไหมเดี๋ยวเขามีอีกหลายแคมเปญนะเออ
โอ้ยมีอีกหลายคำเตือนเลยเหรอครับ
อ่าไม่ต้องห่วงครับยังไง
เขายอดนิยมขนาดนี้ไงยีนเขาสวย
ยัง ยังไงน้องเดี๋ยวอาจจะได้ร่วมงานอีกแน่นอน
โอ้ย
อ่า
ครับ
ครับ
อันนี้ออกสื่อทุกช่องเลยนะคะพี่ <laughs> อ่ะงั้นรบกวนพี่ฝากแบรนด์แล้วก็ฝากแบบว่าแคมเปญพิเศษอันนี้หน่อยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับจริงๆจริงๆเรามีสโลแกนอยู่นะครับสโลแกนของแบรนด์คือพลังบวกที่สวมใส่ได้นะครับเราอยากให้เราทำแบรนด์ขึ้นมาต้องการให้มันรู้สึกว่าเป็นมากกว่าเสื้อผ้านะครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นดีไซน์เป็น อารมณ์เป็นความรู้สึกนะครับดังนั้นนะขออยากฝากนิยมยีนนะครับไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับตรงนี้ครับ
ก็ เดี๋ยวนี้ครับการแต่งตัวเราเปิดกว้างมากนะครับนิยมยีนเรามีเอ่อรุ่นสินค้าค่อนข้างมากสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ทุกสไตล์การแต่งตัวก็อยากฝากกับทุกคนว่าเปิดใจนะครับให้แบรนด์ไทยแบรนด์นิยมยีนนะครับลองลองเข้าไปเลือกเอ่อดูที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับเรามีสาขาอยู่แทบทุกที่ทั่วประเทศนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วคุณจะไม่เสียใจครับ
ขอบคุณค่ะ แต่แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะคะ เรียกได้เลยนะคะ